นี่ฮาว สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมค่ะ กลับมาพบกับพวกเราอีกครั้งนะคะ กับรายการ One News at KORAT4 รวดเร็วรอบด้านงานครูรู้ถึงนักเรียนและประชาชน ครั้งที่ 3 ค่ะ ประจำวันศุกร์ที่ 16 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2567 โดยมีดิฉันนางสาวณวรัตน์รัตนศรีวรศึกษานิเทศชำนาญการพิเศษ รับหน้าที่พิธีกรดำเนินรายการค่ะ ภายในรายการท่านผู้ชมจะได้พบกับช่วงของท่านรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาแจ้งข้อราชการ โดยท่านรองพัฒนพงษ์สาชิโยค่ะ ช่วงของรู้กฎหมายคลายทุกข์ท่านผู้ชมจะได้พบกับคุณสมส่วนสาสิมนิติกรชำนาญการพิเศษค่ะ ช่วงของศึกษานิเทศเพื่อนคู่คิดมิตรคู่โรงเรียนท่านผู้ชมจะได้พบกับศึกษานิเทศวลิสลุตาตามตะคุ ช่วงของตรวจสอบภายในเป็นมิตรเพื่อนคู่คิดให้คำปรึกษาท่านผู้ชมจะได้พบกับคุณพรทิพย์เปราะจันทึก นักวิชาการตรวจสอบภายในชำนาญการค่ะ รอบรั้วข่าวโรงเรียนและรอบรั้วข่าวเขตท่านผู้ชมจะได้พบกับคุณณัฐนันท์เพชรไกล ธุรการโรงเรียนบ้านนาดีศรีสะอาด ตามด้วยการนำเสนอผลการปฏิบัติที่เป็นเลิศจากโรงเรียนบ้านโคกมะกอกกรปกลางอุปถัมภ์กลุ่มโรงเรียนเมืองสูงเนินนำโดยท่านผู้อำนวยการพรพัฒน์เกื้อทิติพร และช่วงสุดท้ายของรายการค่ะ ท่านผู้ชมจะได้พบกับช่วงของท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาแจ้งข้อราชการพบเพื่อนครูด้วยนะคะ อย่าลืมกลับมาพบกับพวกเราในรายการ One News at KORAT4 รวดเร็วรอบด้านงานครูรู้ถึงนักเรียนและประชาชนตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาเป็นต้นไปแล้วกลับมาพบกันนะคะ สวัสดีค่ะ